อุ้ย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 นี่มันคนตัดอ้อยชัดๆเลย มันไม่ใช่สไปเดอร์แมน เธอมันไม่ใช่สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนทำตัวยังไงบ้าง ไหนปล่อยใยปล่อยใย ชิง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  ไหน เอ้า จะไปไหนล่ะครับทำไมเหมือนกบอะล่ะ สไปเดอร์แมนหรือกบครับ หรือเขียดครับ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนหรือเขียดครับ
บ้าบ้า มามามา
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนทำไมเดินไม่หยุดเลยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนจะไปไหนครับ สไปเดอร์แมนจะไปไหนครับอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวสไปเดอร์แมนตายแล้ว อ้าวสไปเดอร์แมนตายแล้ว